วางแผนแต่งงานแต่สุดท้ายคุยสินสอดไม่ลงตัวก็ล่มงานแต่งได้เหมือนกันค่ะ เหมือนกรณีของ Honda กับ นิสสัน ค่ะ เมื่อปลายปีที่แล้วประกาศเลยบอกว่ากำลังเจรจาดีลควบรวมกิจการ แล้วจะนำไปสู่การจัดตั้งบริษัทผลิตรถยนต์รายใหญ่เป็นอันดับสามของโลกในแง่ของยอดขายค่ะ แต่อัปเดตล่าสุดนี้ส่อแววล่มแล้วนะคะ น่าจะยกเลิกดีลค่ะ เนื่องจากว่าคุยเจรจาดีลควบรวมกิจการไม่ลงตัว Honda เองอยากให้นิสสันมาอยู่ในเครือของ Honda แต่นิสสันคัดค้านข้อเสนอนี้ค่ะ แต่ราคาหุ้นตอบรับในเชิงบวกค่ะ กำลังสะท้อนว่านักลงทุนคลายกังวลมองว่าความไม่แน่นอนสิ้นสุดลงแล้วนะคะ เพราะว่าหุ้น Honda บวกขึ้นมาถึง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนนิสสันทะยานขึ้นไปถึง เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ถามว่าทำไมถึงอยากเจรจาควบรวมกันในทีแรกค่ะ ก็ต้องบอกว่านิสสันผลประกอบการไม่ค่อยสู้ดีค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วไตรมาสสองเนี่ยก็มีความตั้งใจจะปลดพนักงานลงกว่า เก้าพัน ตำแหน่ง แล้วก็ลดกำลังการผลิตรถยนต์ทั่วโลกลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยกำไรจากการดำเนินงานของนิสสันทรุดตัวลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้เนี่ยดิ่งลงไป เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งแรกของปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าค่ะแต่ว่าทั้งสองบริษัทก็ยังไม่ได้ออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการถึงการเลิกราในครั้งนี้ แต่เอาเป็นว่าราคาหุ้นได้สะท้อนความคลายกังวลไปแล้วนะคะ ทั้งสองบริษัทราคาหุ้นปรับพุ่งขึ้นมาวันนี้ค่ะ